สวัสดีค่ะ พบกับปาปอนเน่นะคะ เจ้าของแบรนด์นะคะปอนเน่ที่มีทั้งอาหารเสริมคอลลาเจนที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็สกินแคร์อีกหลายหลายตัวนะคะ วันนี้ก็จะมาพบปะ นะคะ พี่น้องประชาชนนะคะ ก็คือเหมือนเดิมทุกๆเดือนนะคะ ว่าปามีจับแจกรางวัลนะคะสำหรับผู้ที่ทานอาหารเสริมคอลลาเจนปอนเน่และก็ดูแลตัวเองนะคะทำไมเราจะต้องดูแลตัวเองคะ เพราะว่าทุกๆวันที่เราตื่นนอนมานะคะ เท่ากับว่าเราอะนับถอยหลังอายุมากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วอาหารเสริมตัวแรกที่ทุกๆคนจะต้องทานเลยก็คือคอลลาเจน เพราะว่ามีความสำคัญกับสุขภาพทุกๆส่วน ในความสมดุลของร่างกายทุกๆส่วนเลยนะคะ ก็คือต้องเริ่มต้นการทานอาหารเสริมจากคอลลาเจนเลยนะคะ แล้วคอลลาเจนที่ดีก็คือทำให้เราแก่ช้าแล้วก็ร่างกายเรานะคะเป็นสาวขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ให้ประโยชน์หลายด้านทั้งด้านความสวยแล้วก็ด้านสุขภาพด้วยนะคะ เรากำลังจะเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย คนที่มีอายุเท่านี้ 30 ปลายๆนะคะ จะเข้าหลักสี่แล้ว จะต้องรีบเตรียมตัวเลยนะคะ การดูแลสุขภาพเหมือนการสะสมบุญบารมีอย่างหนึ่ง เพราะว่าถ้าดูแลช้าไปนะคะ จะต้องไปไล่ speed ตอนหลังๆ แล้วก็ต้องใช้เงินจำนวนมากขึ้นด้วยนะคะ ถ้าเราเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็การไปหาหมอทีนึง มีบ้านก็ต้องขายบ้าน มีรถก็ต้องขายรถกันเลยทีเดียว ถ้าคุณหมอบอกว่า 100,000 ก็ต้องจ่ายต่อรองเขาไม่ได้ กี่แสนก็ต้องจ่ายนะคะ มีสมบัติอะไรก็ต้องขาย ถ้าไม่มีสมบัติลำบากลูกหลานอีก เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้เลย ปามาให้ความรู้เลยจริงๆค่ะว่าปาเนี่ยดูแลตัวเองมาเรื่อยๆเรื่อยๆและปายิ่งเป็นคุณแม่ลูกสองเรามีลูกเล็กๆอย่างเงี้ยที่เราจะต้องดูแล มีพ่อแม่ที่เราจะต้องดูแล เราจะต้องทานอาหารอะไรบ้าง และป่าดูแลผู้ใหญ่หลายท่านมากเลย ก็คือมีพ่อแม่ปา มีคุณยาย มีแม่สามี มีพี่ป้าน้าอาเยอะแยะมากเลยนะคะ เริ่มปวดขาปวดหลัง กินยากันเป็นแบบกระตักกระตักเลยอะค่ะ ก็เลยคิดค้นอาหารเสริมตัวนี้ขึ้นมา แล้วปาก็เลยอยากจะบอกลูกหลานทุกคนเลยค่ะว่าซื้อให้พ่อแม่ผู้ใหญ่ทานเลยนะคะ ผลบุญไม่ไปไหนยิ่งให้ยิ่งได้แน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าเราอะให้กับคนที่เขาเคยให้เรามาค่ะ ยิ่งพ่อแม่ใครดูแลลูกดีแค่ไหน เราเคยเรียนโรงเรียนมาดีแค่ไหน ปาเนี่ยเรียนโรงเรียนวัดนะ แต่ปาเนี่ยทุ่มให้พ่อแม่มากเลยอะทุ่มให้คนที่ปารักมากเลยอะเพราะว่าปารู้ว่าข้างหน้าเนี่ยมัน double แน่นอน ชีวิตปามัน double แน่นอน วันนี้ปาให้พ่อแม่ปาเดือนละเท่าไหร่6 หลัก ภายภาคหน้าลูกปาหรือว่าชีวิตของปาไปเจอโอกาสที่ดีแน่นอนปาเลยมาบอกโอกาสนี้นอกเหนือจากว่าสิ่งที่เราได้อะสิ่งที่เราได้ดูแลคนที่เรารักอะสมมติพ่อแม่เราอะเดินขย่องขย่งเจ็บปวดนิ้วล็อกเนี่ยพ่อแม่มาเป็นหมดคุณยายมาเป็นหมดเจ็บขาขาชาพอทานแล้วหายอะ มันรู้สึกดีไหม มันรู้สึกดีมากเลยแล้วก็การแก้ไขปัญหาเบื้องต้นของสุขภาพเราจะต้องเรียนรู้สุขภาพของตัวเองเรียนรู้เรื่องของกรรมพันธุ์ของตัวเองเรียนรู้เรื่องการ ดูแลป้องกันก่อนที่จะไปแก้ไขของตัวเองนะคะแล้วก็คนที่อายุ30ต้องทานแล้วนะคะคอลลาเจนเพราะว่าร่างกายมันจะโหลดไปเรื่อยๆคอลลาเจนมันจะโหลดไปเรื่อยๆและส่งผลดึงสุขภาพด้านอื่นลงมา ก่อนที่จะทานตัวอื่นนะคะคอลลาเจนนี่ต้องมาที่1แล้วก็คอลลาเจนเพียวเนี่ยค่ะไม่มีผลข้างเคียงทานได้เลยตับไตไม่มีผลข้างเคียงมีลูกค้าปาที่ทำงานที่โรงพยาบาลนะคะสั่งไปทานแล้วเฮ้ยทำไมกระดูกทับเส้นมาเป็นปีผ่าตัดแล้วกลับมาวิ่งไม่ได้ทำไมถึง ทานแล้วกลับไปวิ่งได้เหมือนเดิมสงสัยตัวเองทำงานในโรงพยาบาลอยู่ส่งเข้าแลบเลยค่ะแล้วก็ตรวจหมอพยาบาลก็บอกมันไม่มีอะไรมันเป็นคอลลาเจนจริงๆทีนี้ฮือฮากันมากเลยทานกันทั้งโรงพยาบาลเลยค่ะทานไปทานไปเรื่อยๆเอาตับไตจะเป็นปัญหาอะไรไหมคือจำหน่ายมาได้1ปีกว่านะคะก็คุณ ลูกค้าท่านนั้นก็เอาไปตรวจอีกตรวจสุขภาพร่างกายอีกค่าตับไตดีค่าเบาหวานดีกระดูกหนาแน่นขึ้นดีอีกกล้ามเนื้อมีมากขึ้นมวลกล้ามเนื้อมากขึ้นอีกแสดงว่ายิ่งทานก็จะยิ่งดีแล้วก็ไม่ได้มีผลข้างเคียงเพราะว่ามันคือสิ่งที่เราสร้างเองอยู่แล้วร่างกายเราสร้างได้เองแต่ว่าพอเราแก่อายุเรามากขึ้นเราสร้างไม่ได้ค่ะเราก็เลยต้องเติมเข้าไปนี่คือสารอาหารจากธรรมชาติคือของขวัญที่เราจะต้องให้ตัวเราเองในทุกๆวันเลยค่ะเรากำลังเข้าสู่สังคมสูงวัยแล้วนะอย่าเป็นคนอายุ60ที่เดินจะไม่ไหวให้สุขภาพที่ดีที่แข็งแรงของเราเป็นรางวัลชีวิตให้กับตัวเองให้กับลูกเราให้ลูกไปใช้ชีวิตเลยแม่ก็จะวิ่ง60 80แม่ก็จะวิ่งอยู่เป้าหมายของปาจะเสียชีวิตตอนอายุ85ปาต้องทำยังไงล่ะปาจะต้องสวยแบบไหนดูแลตัวเองแบบไหนเนี่ยปาเลยอยากจะมาบอกสิ่งดีๆที่สุดเลยที่ปาค้นพบได้ตัวนี้อันดับแรกคือตัวนี้ก่อนที่จะทานตัวอื่นคือต้องทานคอลลาเจนเลยตัวนี้ Collagen PONNE นะคะแล้วก็ทานแล้วปาก็ยังมีสะสมให้ด้วยนะคะสะสม50กระปุกนะคะรับโบนัสสะสมนานแค่ไหนก็ได้ทานนานแค่ไหนก็ได้มีคนได้รับโบนัสไปหลายรอบมากๆคือแบบเมามันมากๆเลยจากทานเองก็ทานดีสวยขึ้นเพื่อนฝูงทักสั่งไปฝากเพื่อนฝูงใช่ไหมคะก็ทานดีกันด้วยพอทานดีเสร็จก็เลยได้โบนัสคนใครได้โบนัสล่ะคะคนสั่งสิจ๊ะ คนสั่งสิคะก็ได้โบนัสไปทีนี้ติดใจก็เลยเอาไปขายพอขายยิ่งติดใจเลยจ้ะไม่ต้องยิง ad คือคนลงรูป Facebook ตัวเองทุกวันสวยขึ้นจ้าพอสวยขึ้นเสร็จทำยังไงต่อ สวยขึ้นเสร็จทำยังไงต่อก็ คนก็เริ่มมาทักอ้าวทำอะไรทักนู่นนี่นั่นก็เลยกลายเป็น community ไปพอเสร็จแล้วอีกก็ขายได้เดือนละ 2-3 หมื่นไปกรุบกริบชิวๆงานประจำเราก็ยังมีงานเสริมเราก็ได้ซื้อทองอีกให้ตัวเองเดือนละบาทเป็นยังไงโอเคไหมนี่ขายเล่นนะถ้าคนขายจริงๆได้มากกว่านี้แล้วก็ยิ่งกว่านั้นอีกคือปาเนี่ยจับฉลากทุกๆเดือนนะคะฝานี่มีเยอะแยะมากมายเลยเอาส่งฝามาฝาคอลลาเจนเนี่ยค่ะที่ด้านบนเนี่ยนะคะส่งมาก็ปาก็จะจับทุกๆเดือนฝาเนี่ยปาก็จะรวบรวมไปให้มูลนิธิขาเทียมเราทำเกี่ยวกับด้านสุขภาพอะไรแบบนี้อยู่แล้วเราก็ควรที่จะทำบุญหลายๆต่อแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยฝาหรือกล่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะได้ไม่เป็นภาระต่อโลกเอาไปรีไซเคิลซะแล้วก็ทำขาเทียมบริจาคให้คนซะ ทานแล้วได้อะไรมันได้หลายอย่างมากเลยได้ทั้งสุขภาพตัวเองดูแลพ่อแม่ได้บุญสะสมโบนัสได้เงินคืนแล้วก็ยังมีลาภลอยมันไหมสนุกไหมถึงเดือนก็ได้ถึงเดือนก็ได้บางคนก็ได้แบบเยอะแยะมากมายเลยดูแลตัวเองไปทุกวันไม่ต้องไปเร่งไปรีบว่าเฮ้ยฉัน จะต้องทานวันนี้สวยพรุ่งนี้สวยแน่นอนพี่ทาน3 เดือน6 เดือนเนี่ยหน้ายกขึ้นอย่างนี้เลยตอนแรกอะปาหน้าตกอย่างนี้แล้วอะ อย่างนี้แล้วอะไปไหนคนก็ทักว่าเหนื่อยหรือเปล่านอนบ้างนะคือจริงๆแล้วไม่ใช่อะไรเราอายุเยอะแล้วหน้ามันตกหน้ามันตกพอทานแล้วหน้ามันก็ขึ้นอย่างนี้หน้ามันขึ้นอย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องฉีดอะไรเลยเพราะว่าไม่มีเวลาที่จะไปฉีดอะไรแล้วจากทุกวันนี้แล้วก็กลัวเหมือนกันคลินิกที่เราจะไปหาได้ว่าเฮ้ยมันใช้ของจริงของปลอมยังไงก็ไม่รู้ก็เราก็มีตัวช่วยแบบนี้ก็โอเคนี่แล้วก็บริหารหน้าเอา บริหารหน้าเอาบ้างแล้วก็ลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไงชีวิตมันจะเป็นยังไงที่ไม่อาศัยตัวช่วยเลยไม่พึ่งมีดหมอเลยไม่พึ่งเข็มจากหมอเลยไม่ต้องเจ็บตัวเลยเป็นยังไงมันก็พอได้ไหมล่ะ มันก็พอได้ไหมหนังหน้าแบบเนี้ยแล้วก็หลายคนคือสวยขึ้นมากเลยคือได้นอนเยอะกว่าปาปาเนี่ยมีลูก2 คนแล้วปาก็ให้นมปัจจุบันนี้ปาก็ยังให้นมลูกอยู่ใครที่ให้นมก็ต้องทานได้เพราะว่าเราสูญเสียกระดูกสูญเสียน้ำในร่างกายเลยนะคะคนให้นมลูกอันนี้ก็จะเพิ่มน้ำในผิวให้เรานะคะแล้วก็เพิ่มให้เราถ้าน้ำในผิวเราไม่มีเราให้นมลูกทุกวันเราก็เหี่ยวด้วยแล้วก็ดึงแคลเซียมเราด้วยนะคะการให้นมอันนี้ก็จะช่วยเสริมให้ด้วยคือกลางๆช่วยหมดทุกอย่างโอเคเราพูดมาถึงตรงนี้แล้ว เราก็จะมาจับฉลากกันแล้วดูซิว่าใครจะได้นะคะตอนนี้ก็คือเป็นการที่จับฉลาก เดี๋ยวจะให้น้องนิปอนจับนะคะเป็นโบนัสเงินสด3รางวัลนะคะ
ทั้งหมดกี่บาทเอ่ย
เงินสด500 บาท3รางวัลแล้วก็มีของขวัญนะคะ3รางวัลให้น้องนิปอนจับเลยนะคะ น้องนิปอนจับเลยค่ะ
เอามา อีกอันก่อนนี้
อันนี้เป็นอะไรก่อน
เป็น
ของขวัญก่อนละกันโอเค
ของขวัญก่อน
ของขวัญนะคะ ชื่อคุณปารัตดาธนานิรัตพรนะคะ โอเคค่ะ เย้ จับมาอีกค่ะ
เอามาสองอันเลยอ่ะ
สองอันเลยนะคะก็เป็นคุณจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ชื่อคุณสุนันท์นะคะ จากสวิตเซอร์แลนด์คอลลาเจนปอนเน่ไปหลายประเทศมากเลยนะคะ อันนี้จาก สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็อีกคนนึงค่ะ ก็คือครูปิ๊ก ไปเลย อันนี้ก็คือของขวัญรางวัลปลอบใจนะคะครูปิ๊กได้นะคะแล้วเป็นเงินสดค่ะ
เอามาสามอันพร้อมกันเลยนะคะ
3 อันเลยค่ะ แต่ว่าห้ามซ้ำกันไม่ได้นะคะห้ามซ้ำแต่ว่าถ้าซ้ำกับอันนี้ได้
อันนี้เป็นเหมือนสวิตช์
แต่ว่าถ้าซ้ำกัน
แบบ
เงินน่ะไม่ได้ ไม่ให้ซ้ำ นี่คือกติกานะจ๊ะ โอเค เข้าใจตรงกันเนาะ มา
ประมาณนี้
ก็คือคนที่ได้นะคะ ก็คือเหมือนโชคดี2ชั้นเลยนะคะ ก็คือคุณปารัตดาธนานิรัชพรได้นะคะ ได้โบนัสนะคะ 500 บาทนะคะ พี่นิปอนเอาไปส่งให้ลูกค้าดู และก็คุณสุนันท์จากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เสียค่าส่งแพงมาก แล้วก็ยังสั่งคอลลาเจนปอนเน่ไปทาน ได้โบนัสดีใจด้วยค่ะ และก็คุณณฤทรเข็มนาคจากอารันนะคะ จังหวัดสระแก้วนะคะ โอเคคนนี้สั่งให้คุณแม่ทานนะคะ เท่าที่จำได้นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับทั้ง 6 รางวัลนะคะ แล้วก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันต่อไป คลิปนี้ปาต้องไปก่อนแล้ว มีอะไรก็สอบถามตัวแทนได้หรือไม่ก็สอบถามปาได้เลยนะคะ คือว่าปาก็ยินดีรับใช้ทุกท่านสำหรับคนที่อยากสมัครตัวแทนจำหน่ายเข้ามา สามารถสอบถามมาที่ปาได้หรือที่แอดมินได้ หรือว่าสอบถามกับตัวแทนจำหน่ายได้ทุกๆคน ทุกๆคนน่ารักเหมือนกันหมด คือศีลสูงแล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูง แล้วก็มีความน่ารักทุกๆคน คือคัดมาแล้วเป็นคนหัวกะทิทุกๆคนในปอนเน่ทีมนะคะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ เรามาสร้างบุญกุศลให้ตัวเองดูแลตัวเอง แล้วก็จำหน่ายบอกสิ่งดีๆให้กับคนอื่นด้วยนะคะ แล้วก็มาสร้างเนื้อสร้างตัวกับปอนเน่ทีมด้วยกัน วันนี้สวัสดีค่ะ ขอตัวลาไปก่อน